ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด ก้อนคำอิสานบ้านแมดวันนี้ ผมก็ได้พ่อรถเกี่ยวเขา สามพี่น้องการช่างครับวันนี้ครับ ไปติดตามเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นใกล้สิเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดจอมพลังครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากไสครับ เป็นว่าไปติดตามชมเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวเขาล่มอยู่ครับ สายลุยครับไม่คุย ให้เสียเวลาครับ สายลุยพวกคุยให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวผมสิถามเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสครับเจ้าของเพิ่น เพิ่นอยู่แถว จังหวัดเท่าบ่ครับเดี๋ยวกลับ ใจเย็นครับพี่น้องครับ มาชมต่อครับ โอ้บ่ไหวครับพี่น้องครับไปขาตกหลุมครับ เราผิดเราถือเลยครับพี่น้องครับ รถสามพี่น้องการช่างครับเพิ่นมาจากไสยังมนฮูครับ ครับพี่น้องครับไป เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งเพิ่นเอาเข้าขึ้นรถเด้อ ขันบ่มีรถผมก็สิจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำแน่ครับ คลิปหน้าพอกันไหม ผู้ใดสิมาว่าจ้างเพิ่นก็มาได้ สามพี่น้องการช่างครับสุดยอดเจ้า พลังครับ สวัสดีครับผม ครับไปแล้วครับผมบาดนี้